สวัสดีค่ะ สาวเตือน ซื้อลอตเตอรี่เลขชุดหลายใบ ควรเช็คให้ดีๆ เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน มีรายงานว่า มีหญิงคนหนึ่งได้ร้องเรียน หลังแฟนได้ไปซื้อลอตเตอรี่จากร้านใกล้บ้าน ซึ่งเป็นร้านที่ซื้อเป็นประจำ โดยเจ้าของร้านมีหน้าร้าน และได้โพสต์ขายลอตเตอรี่ ผ่านเฟซบุ๊ก แฟนตนก็ได้เข้าไปซื้อ ตอนแรกก็ไปจองก่อน พอเงินเดือนออกก็เอาไปจ่าย แล้วเอาลอตเตอรี่มาซึ่งมีหลายใบที่แฟนสั่งซื้อ ตอนที่รับลอตเตอรี่ นับดูก็ครบที่สั่งไป ก็จ่ายเงินแล้วเอาลอตเตอรี่กลับมา แต่ยอมรับว่าไม่ได้ตรวจเลขชุดดูทุกใบ พอผลสลากออกเอาลอตเตอรี่มาตรวจ กลับพบว่าลอตเตอรี่ที่ซื้อมาชุดเดียวกันสองใบ เป็นคนละเลขกัน ถูกรางวัลแค่ใบเดียว แทนที่จะถูกสองใบที่ซื้อ ซึ่งแฟนตนก็ได้ไปแจ้งที่ร้าน ทางร้านก็ตอบกลับมาว่า ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ขึ้นได้แค่ใบเดียวเพราะถูกใบเดียว ตนจึงอยากเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ที่ซื้อลอตเตอรี่ ควรดูเลขทุกใบ ไม่ว่าจะเป็นเลขชุดกี่ใบ ก็ควรตรวจดูทุกใบ ว่าตัวเลขตรงกันไหม จะได้ไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้